สวัสดีค่ะเด็กๆป.2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์บายครูส้มเช่นเดิมนะคะ ก็เมื่อวานนี้เด็กๆได้เรียนไปแล้วเรื่องการทำการลบใช่ไหมการลบที่มีการกระจายแบบ2หลักนะคะ วันนี้เราก็จะมาครูก็จะมาทบทวนให้อีกทีหนึ่งนะคะแล้วพร้อมกับทำการบ้านข้อที่1 312ลบ114ทำยังไงคะเด็กๆก็ต้องตั้งหลักให้ตรงกันใช่ไหม ถ้าเขาไม่ได้ตั้งมาให้ก็ต้องเอาหลักหน่วยตั้งให้ตรงหลักหน่วย หลักสิบตั้งให้ตรงหลักสิบนะคะ144หลักหน่วยคือเลข4หลักสิบคือเลข4แล้วก็หลักร้อยคือเลข1ตั้งให้ตรงกันเสร็จแล้วก็เอามาลบกัน เอา2เวลาลบเราจะเริ่มลบที่หลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ2ลบ4มีอยู่2ลบออก4ได้ไหมคะไม่ได้เมื่อลบไม่ได้ต้องทำยังไงก็ต้องไปยืมคนข้างหน้าตัวนี้ก็เลยเหลือ0ตัวนี้กลายเป็นเท่าไหร่คะกลายเป็น12คราวนี้เอา12ลบ4ลบได้หรือยังลบได้แล้วเนาะเอานิ้วขึ้นมา12นิ้วพอไหมคะเมื่อไม่พอเราก็จะใช้วิธีการอะไรคะนับต่อเอา4ไว้ในใจนับต่อไปให้ถึง12 4แล้วอะไร4แล้ว5 6 7 8 9 10 11 12ได้เท่าไหร่คะได้8เด็กๆก็เขียน8ลงไปในหลักหน่วยใช่ไหมได้8ก็เขียน8ลงไปในหลักหน่วย ต่อไปนะคะลบหลักหน่วยเสร็จแล้วก็ลบหลักอะไรคะลบหลัก10หลัก10มีอยู่0ตอนแรกเป็น1นะแต่ถูกยืมไปแล้วเลยเหลือ0 0ลบ4ลบได้ไหมลบไม่ได้ก็ต้องไปยืมคนข้างหน้าจาก3ก็เลยเหลือ2อันนี้ก็เลยกลายเป็น10เอา10ลบออก4มีอยู่10มีอยู่10แล้วก็มีอยู่10แล้วก็ลบออกไป4เหลือเท่าไหร่เหลือ6เลยก็ใส่ลงไปในหลัก10นะคะต่อไปเมื่อลบหลัก10เสร็จแล้วเราก็ลบหลักอะไรต่อคะลบหลักร้อยลบหลักร้อยก็คือมีอยู่2แล้วก็มีอยู่2ลบ1มีอยู่2แล้วลบออกไป1ก็เหลือ1นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ได้คำตอบเป็น168นั่นเองอันนี้เป็นข้อที่1นะคะตัวอย่างข้อที่1ต่อไปข้อที่2เรามาดูตัวอย่างกันอีกหนึ่งข้อ523ลบ187เหมือนเดิมเลยตั้งหลักให้ตรงกันเด็กๆก็ตั้งไปก่อน3 2แล้วก็5ตัวต่อไปตัวลบ7อยู่ในหลักหน่วย8อยู่ในหลัก10และ1อยู่ในหลักร้อยเอามาลบกัน3ลบ7มีอยู่3ลบออก7พอไหมคะไม่พอทำยังไงยืมคนข้างหน้า จาก 2 เลยเหลือแค่ 1 ค่ะ แล้วตัวนี้ก็เลยกลายเป็น 13 อ่ะ13ลบ7เอา 7 ไว้ในใจ 7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 6 เด็กๆก็ใส่ 6 ลงไปในหลักอะไรคะ หลักหน่วย ลบหลักหน่วยเสร็จแล้วเราไปลบหลักอะไรต่อ หลัก 10 หลัก 10 ก็เอา 1ลบ8มีอยู่ 1 ลบออก 8 พอไหมคะ เมื่อ 1ลบ8ไม่พอ เด็กๆต้องทำยังไง ก็ต้องไปยืมหลักข้างหน้าใช่ไหม 5 ก็เลยเหลือ 4 ตัวเองก็กลายเป็น 11 คราวนี้เอา 11ลบ8ได้หรือยังคะ ได้แล้วใช่ไหม แต่เราไม่สามารถชูนิ้วขึ้นมา 11 นิ้วได้ เราก็ใช้การนับต่อ เอา 8 ไว้ในใจ นับต่อไปให้ถึง 11 8 แล้ว 9 10 11 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 3 หลัก 10 ได้ 3 ต่อไปหลักอะไรคะ หลักร้อย มีอยู่ 4 ลบออก 1 ก็เลยเหลือ 3 เสร็จแล้วค่ะ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ 336 นั่นเองนะคะ เราก็ได้คำตอบแล้ว พอเข้าใจไหมคะ ทบทวนนะคะ ต่อไปเป็นการบ้านของเด็กๆทำแบบฝึกหัด โอ้ วันนี้เป็นวันที่ 10แล้วเนาะ การบ้านวันที่ 10แบบฝึกหัดทำหน้า 68 กับ 69 อ่ะ ข้อ 2 เขาบอกว่าให้หาผลลบ อันนี้เขาไม่ได้ตั้งมาให้ เด็กๆก็ต้องตั้งหลักกันเอาเองนะคะอ่ะ658 ตั้ง ก็เอาอะไร เอา 8 ใส่เลย 8 แล้วก็ 5 แล้วก็ 6 ตัวต่อไปลบ 259 9 อยู่ในหลักหน่วย 5 อยู่ในหลัก 10 และ 2 อยู่ในหลักร้อยอ่ะ เอาอะไรลบอะไรคะ มีอยู่ 8 ลบออก 9 ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ก็ต้องไปยืมคนข้างหน้าใช่ไหม อันนี้ก็เลยเหลือ 4 ตัวเองก็กลายเป็น 18โอ้ชูขึ้นมา 18 นิ้ว แล้วหักออกไป 9 พอไหมคะ ไม่พอก็ต้องใช้การนับต่อเอา 9 ไว้ในใจ แล้วนับต่อไปให้ถึง 18อ้าว 9 แล้วอะไร 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 9 นิ้วเด็กๆก็ใส่ 9 ลงไปในหลักหน่วย ต่อไปหลัก 10 ค่ะ เอา 4 ลบ 5 ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้เด็กๆต้องทำไง ก็ยืมคนข้างหน้า จาก 6 ก็เลยเหลือ 5 4 ก็เลยกลายเป็น 14 14 ลบ 5 คราวนี้เราก็นับต่อเหมือนเดิม เอา 5 ไว้ในใจ นับต่อไปให้ถึง 14 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 9 ก็ใส่ 9 ลงไปในหลัก 10 ต่อไปหลักร้อยก็เอา 5 ลบ 2 5 มีอยู่ 5 ลบออก 2 ก็เลยเหลือ 3 ได้ 399 อันนี้ตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นการบ้านของหน้า 68 ครูทำให้ดู 1 ข้อ ข้อที่เหลือเด็กๆทำเองนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปอ่ะหน้า 69 หน้านี้จะมีให้ทำอยู่ทั้งหมด 7 ข้อนะคะอ่ะทีนี้พอเด็กๆลบได้แล้วแต่ละข้อเด็กๆก็มาดูอ่ะอย่างเช่นข้อที่ 1 เดี๋ยวครูลบให้ดูก่อน2ลบ4ทำยังไง ก็เอา2ลบ4ลบได้ไหมลบไม่ได้เพราะ2มาก่อนนะ ไปยืม7 7เลยเหลือ 6 ตัวเองกลายเป็น 12 12ลบ4ก็เอา4ไว้ในใจ 4 แล้ว 5 6 7 8 9 10 11 12 ได้ 8 ใส่ 8 ลงไปในหลักหน่วย ต่อไป6ลบ9ลบได้ไหมคะ ไม่ได้ก็ไปยืมตัวข้างหน้า ตัวข้างหน้าก็เลยเหลือ 8 ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น 16 16ลบ9เอา 9 ไว้ในใจนับต่อไปถึง 16 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 16 ได้ 7 ใส่ 7 ลงไปในหลัก 10 ต่อไปลบหลักร้อย 8ลบ6ก็เหลือ 2ข้อ 2 อันนี้เด็กๆก็ลบให้ครบก่อนนะคะ 7 ข้อ ข้อ 2 1ลบ4ได้ไหมคะ ไม่ได้ไปยืมคนข้างหน้า เหลือ 2 ตัวเองกลายเป็น 11 4 นับต่อไปให้ถึง 11 4 ไว้ในใจ 4 แล้ว 5 6 7 8 9 10 11 ได้ 7 ใส่ 7 ลงไปในหลักหน่วย ลบหลักหน่วยเสร็จแล้วก็ไปลบหลัก 10 2ลบ3ได้ไหมคะ ไม่ได้ก็ไปยืมคนข้างหน้า 4 ก็เลยเหลือ 3 ตัวเองก็เลยกลายเป็น 12 3 ไว้ในใจนับต่อไปให้ถึง 12 3 แล้ว 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ใช่ไหมเนี่ย ได้ 9 นะ 9 ก็ใส่ลงไปในหลัก 10 และข้อต่อไปก็เป็นหลักร้อย 3ลบ1ได้ 2 อันนี้ครูทำตัวอย่างให้ดู 2 ข้อ พอเด็กๆลบได้ทั้ง 7 ข้อแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาตัวคำตอบของแต่ละข้อมาดูซิอย่างเช่นข้อ 1 278 เด็กๆดูสิคะ 278 เท่ากับตัวอะไร เท่ากับตัว h นี่ไงคะ เราก็เอาคำตอบจากข้อ 1 นะ278 เนี่ย ข้อ 1 ปึ๊บไหนให้เติมไปในช่องไหน อันนี้เติมคำตอบข้อ 5 ข้อ 3 ข้อ 7 ข้อ 6 ข้อ 2 ข้อ 8 ข้อ 4 ข้อ 1 อันนี้ค่ะ เติมคำตอบที่ได้จากข้อ 1 แต่คำตอบที่ได้จากข้อ 1 นั้นแทนด้วยตัว h เพราะฉะนั้นตรงนี้เด็กๆก็ใส่ตัว h ลงไป โอเคไหมคะ ต่อไปข้อที่ 2 ตอบ 297 เด็กๆไปดูซิ 297 อยู่ตรงไหนนะ นี่ไง ใช่ไหมเนี่ย 297 ข้อ 2 297 ข้อ 2 ให้ใส่ตรงนี้เป็นตัวอะไรคะ ตัว M เด็กๆก็ใส่ M ลงไปตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆก็ต้องลบให้ดูให้ครบทั้ง 7 ข้อ แล้วก็ค่อยเอามาดูว่า แทนด้วยตัวอะไร แล้วก็ค่อยเอาไปใส่ตามข้อที่เขาบอก โอเคไหมคะ แล้วก็แปลออกมาว่าตัวอักษรในช่องนี้เมื่อเราใส่ครบทั้ง 7 8 ข้อแล้ว อ่านว่าอะไร และอย่าลืมส่งมาให้ครูดูนะคะ ก็การบ้านวันนี้ก็มีแค่นี้ มี2หน้า อย่าลืมทำ แล้วก็ถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน ครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ